พี่น้องว่ามันได้แล้วครับจะไป นี่เด้อพี่น้องได้เรียบร้อยครับผม ใส่แงบกบไป นี่ ปลาปลาเข็งปลาหมอครับผมพี่น้อง ได้แล้วครับเจ็ดหลังครับผมเดี๋ยวชวนพี่น้องไปพูนหมายอยู่ข้าง พูนครับผมพี่น้อง ครับผมบรรยากาศ ปลาหมอครับบรรยากาศ ทุ่งนาครับอยู่ห้วย ข้างนาเจ้าของนี่แหละครับผม พาพี่น้องไป ดักอีแงบกบครับมื้อนี้ อยู่บ้านนาบ้านทุ่งคือเก่าพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดเข้ามาติดตามรับชมก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อครับประสบความสำเร็จเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ พาพี่น้องไป ดักอีแงบกบครับมื้อนี้ ปลาหมอได้มาแล้วครับ เงียบเจ็ดหลังครับพี่น้อง บรรยากาศบ่ายสี่แล้วครับบ่ายสามบ่ายสี่แล้วต้องไปใส่ไว้ด้วยครับ อย่างหล่อทงไปรถ นู่นครับไป บรรยากาศ อยู่บ้านทุ่งบ้านนาครับแบบนี้นะครับ หาใส่กบหน้านี่กบมันหลายครับต้องใส่กบก่อนหนูหนูบ่มีครับพี่น้องโอ้ว่าสิไปดักหนูไป ไปยางเบิ่งแล้วไปเดินเบิ่งแล้วมัน บ่มีครับมีแต่หนูทองขาว เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิลองเอากลับไปลองใส่หนูทองขาวเบิ่งครับพี่น้อง ไปไปน้องครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ผมหลังแรกเขาก็เรียบร้อยครับเนี่ยผมเสียว ใบบัวคุ้มไว้เด้อมืออื่นมาเบิ่งครับนี่หลังสีเขียวครับผม เรียบร้อยแล้วนี่แหละมันสิออกมาจากป่าหญ้านี่แหละครับเนี่ยกบอ่ะมันอยู่นี่แหละป่าบัวครับผมเนี่ยหลังแรกครับ เนี่ยบนหน้าพาดนะพี่น้องผมว่ามันน่าจะมีครับป่าบัวเป็นห้วย กบน่าสิลายอยู่นะว่ามันน่าจะลอยมา นี่แหละมันมาเด้อครับผมเข้ามาเด้อมืออื่นเช้าสิมายาม มันมาเด้อครับนี่หลังแรกครับพี่น้องมาติดตามกันเด้อครับมาเบิ่ง ยามเช้าครับมันจะเป็นสไตล์มันมาเด้อครับอ่าครับผมไม้ที่สองครับที่ยางมาปลา ข้างในแล้วครับผมมาครับมาเบิ่งกันพี่น้อง มานี่ครับผมไม้ที่สอง โอ้โบแมนครับพี่น้องหลงทาง ไหนเนาะบัดนี้ โอ้หกแถะ โอ้โบแมนโบแมนพี่น้องเลยหลงครับไปกลับมากลับมาทางนี้ทางนี้ อ่ามาเบิ่งไม้ที่สอง บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาครับหาใส่เงียบกบครับหน้านี้ครับ มีกบมันหลายต้องจัดพี่น้อง รู้เลยเนาะผมมาเบิ่งไว้แล้ว อ๋อทางนี้ทางนี้ครับ อืมหกอยู่ครับ พี่น้องไม้ที่สองครับผมเป็นปลาเป็นห้วยกันนะครับเนี่ยบรรยากาศ นี่เป็นคลองที่นู่นต่อมาจากที่ผมหลังแรกเด้อพี่น้องเด้อเป็นปลาเนี่ย ผมว่ามันบ่น่าพลาดกบอะครับ ใส่ไว้นี่แหละหลังไงครับเนี่ย ไงเลย ใส่หลังไงครับ น่าพลาดนะ หลังที่สองครับต่อจากหลังแรกมาแล้ว ใส่ โฟมเม็ดโฟมบักหลายครับผมโฟมแล้วก็ ปลาเข็งปลาเข็งสี่โตครับอัดเลยเดี๋ยว ดูก่อน ไงเลยครับ ร้อย ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง น้ำมันท่วมปลาเข็งเราเดี๋ยวไปเอาไม้มาเสียบ นี่ นี่ ครับผม น้ำท่วมมันอยู่จังซี่ปลาทรายปลาเข็งดินเต๊ดเต๊ดเต๊ดปลาเข็งดิน นี่ปลาเข็งดินเขาก็ เข้ามา มันมาเด้อครับผม ขอเด้อปู่ย่าตายายเอ้ยลูกหลานขอจะตามตัวเด้อครับ นี่หลังที่สองพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปเอา ไม้มา โปะเสียบเสียบไปแล้วก็เอาขี้หญ้าโปะจักหน่อยนึงครับผม อ่านี่บรรยากาศ มันเป็นห้วยห้วยผมว่ามันน่าพลาด เดี๋ยวเนี้ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ่งผลงานยามเช้าเด้อครับผมดียามเช้าพี่น้องครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องไปยามกบเงียบกบแล้วครับยามเช้าหมอกหลายหลายพี่น้องครับผมมื้อนี้ ครับผมอู้ไปครับผม หมอกหลายครับ พาพี่น้องไป ยามเงียบกบไปครับไปติดตามกันพี่น้องเอ้ยหมอกหลายครับครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับผม อีสานบ้านทุ่งบ้านนากับอู้บนหมอกคักพี่น้องเอ้ยหมอกหลายหลายครับ พาพี่น้องไปเบิ่งเงียบกบครับป้าป้าบรรยากาศ น้องครับถึงแล้วครับหมายแรกครับผม สิหมานบ่ครับนี่ไม้ที่ผมใส่เมื่อวานครับผมนี่ เบิ่งมันสิมีโตบ่เนาะมาลุ้นกันครับ สิมีกบบ่ โอ้ยพี่น้อง บ่มีกบ ครับผม หมายนี่บ่หมานครับโอ้เหลือเต็มเลยครับ บ่หมานพี่น้องบ่หมานครับ ยังเหลือป้าคือเก่า ป้าไปเบื้องหลังที่สองครับ บ่หมานเลยหลังแรก หลังที่สามครับผมยางมา มันอยู่ไกลกันอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันครับสิถือมีบ่ โอ้ยพี่น้อง หลังนี้ก็ เออมันบ่มีกบบ่ เออแปลกเว้ย ออกได้ติคืออืมบ่มีบ่ถือพี่น้อง เงียบปีรีที่สี่ครับผม มีบ่โอ้บ่ได้กบจากโตเลยพี่น้อง มันคือขี้ลายแท้มันเนี่ย เออ บ่มีกบ นี่มันอยู่คือเก่าครับพี่น้องโอ้ยมันบ่แม่นหมายหมายแบบนี้บ่บ่มีกบครับ กบบ่อยู่ครับมันหกมั้งผมว่าเออผมก็ เพิ่งเคยมาลองใส่ครับ นี่มันเป็นห้วยแบบนี้โอ้ยผมมีกบดอกครับโอ้เซ็งเลย ผมอยากเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ยสี่หลังแล้ว บรรยากาศ หมอกหลายหลายครับพี่น้องโอ้มื้อนี้หมอกลงนี่วะครับกบเลยบ่ บ่เข้าอีเงียบเลยครับผม ใส่ไปสี่หลังแล้ว บ่ได้จักโตเลยครับสี่หลังแล้วเพราะว่าผม ไม้แบบนี้ผมว่ากบมันบ่อยู่ครับนั่นกบมันมาอยู่ไฮ่นาเบิดละมั้งครับ โอ้เย่เลยอุตส่าห์ใส่อย่างดีบ่ถือกบจากตัวพี่น้อง ครับเนี่ยเบื้องหลังฮิตห้า มีกบบ่ โอ้พี่น้องเงียบกิรีคือกันครับเออบ่ผมว่ากบบ่อยู่ กบมันไปอยู่กลางนาหมดแล้วครับผมเงียบโอ้ นี่เหลือแต่ปลาเข็งคือเก่าโอ้พี่น้องเอ้ย ครับผมโอ้บ่คือเลยครับ บรรยากาศ ตามห้วยกบบ่อยู่ครับผมผมต้องเปลี่ยนสูตรแล้วครับต้องไปหาใส่ตามนา เหลือหลังที่ ห้าหลังแล้วครับบ่ได้จักโตเลย ครับผม บ่ถือเหลือแต่ปลาเต็มอยู่พี่น้องครับ ปลาทูบครับผม นี่คลองปลาทูบมันสิมีกบบ่เบิ่งกันพี่น้อง นี่ใส่ไว้เนี่ย โอ้คันบ่มีนี่สิบ่ได้จักแต้มเลยติ หลังที่หก โอ้ยพี่น้องมันคือบ่มีกบกบบ่อยู่ บ่มาเลยครับหกหลังแล้ว หกหลังแล้วบ่มีจักตัวพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่ได้กินแล้วมั้งมื้อเนี่ย <laughs> ดูดิครับผม บรรยากาศมันหมอกหลายหลายมื้อเนี่ยโอ้ครับพี่น้อง บ่มานเลยครับครับผม สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเกร็ดความรู้เด้อครับพี่น้องครับผมเพราะว่าผมก็บ่เคยไป ไปดักไอ้ตรงคลองห้วยน้อยแบบว่าเป็นคลองเป็นป่านะครับผมบ่เคยดักครับ ผมเคยดักแต่ในกลางนงกลางนานะครับกลางไฮ่นามันมันสิถือครับผมกบมันสิมาอยู่พี่โล่งๆไฮ่นาครับผมเป็นเกร็ดความรู้ให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ คันสิดักกบนี่บ่ต้องไปเอาปลาหกปลาหยังครับมันมันบ่มีครับกบมันบ่อยู่ครับผม ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับนี่เป็นเกร็ดความรู้เลยครับผมบ่เคยใส่ไง เลยบ่ได้จักโตเลยครับพี่น้องเพราะว่าหยังมันหก กบมันบ่น่าสิอยู่ครับมันย่านมันกบอ่ะมันมาอยู่ไฮ่นาเนี่ยครับมันมาอยู่คันดักไฮ่นามันมันสิถือครับผม เป็นเกร็ดความรู้เด้อเล็กๆน้อยๆครับผม ผมรู้แล้วครับเพราะว่าผมก็บ่เคยผมไปลองเบิ่งว่ามันน่าสิมีกบนะแต่ว่ากบบ่อยู่ครับผม พี่น้อง บ่ได้จากเต็มเลยครับเจ็ดหลังอะครับบ่ได้นี่เด้อครับเนี่ยเอาไว้เป็นเกร็ดความรู้สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องได้รับเบิ่งนะครับ ขอบ่ต้องไปใส่ครับ ตรงหกหกหญ้าหลายๆปลาที่เนี่ยบ่ต้องใส่ใส่ตามที่โล่งๆแจ้งครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม